สวัสดีครับนักเรียนกับ EP นี้เรามาเจอครูเจอีกแล้ว ก็ยังอยู่ในเรื่องของผักและผลไม้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรนั้นไปดูครับ นี่ การประกอบอาหารจากผัก การประกอบอาหารจากผักหลายๆคนบอกว่าการกินผักมันแสนจะทรมานนะมันขมรสชาติไม่ดี แต่นักเรียนรู้ไหมครับว่าการกินผักเนี่ย นอกจากจะ มีประโยชน์แล้ว นะครับยังเป็นการทำให้ร่างกายแข็งแรง นะผิวสวยฟันสวยหน้าตาสวย นะมีประโยชน์หลายอย่างมากเลยนะครับ ทีนี้การกินผักเนี่ยก็กินได้หลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการกินเลยเอามากินเลย นะครับหรือไม่เอาไปประกอบอาหารก็ได้ นะ อย่างเช่นใน คลิปวิดีโอนี้ครูเจก็จะพาไปดูการประกอบอาหารจากผัก นะสนใจก็ตามมาเลย
สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูผัดผักรวมหมูสับเมนูที่มีประโยชน์สุดๆแน่นอนค่ะแถมยังทำง่ายอีกด้วยสูตรนี้เจชอบทำให้เด็กที่บ้านทานแหละค่ะเพราะจะให้ทานแต่เนื้อสัตว์อย่างเดียวก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะคะวันนี้เจก็เลยจัดเมนูย่อยง่ายๆให้ซะเลยผักสดๆหวานๆกรอบๆเข้ากันดีนักล่ะถ้าพร้อมแล้วมาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วมาลงมือทำกันได้เลยค่ะเริ่มที่ขั้นตอนแรกนำแครอทที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนำมาขูดเอาเปลือกออกได้เลยค่ะ
นี่เป็นไงล่ะ
เมื่อขูดเปลือกออกเรียบร้อยแล้วหั่นให้เป็นชิ้นบางๆพอดีคำได้เลย จากนั้นหั่นครึ่งอีกครั้งจะได้ทำให้ทานง่ายมากขึ้นนั่นเองล่ะ หั่นครึ่งไปเรื่อยๆเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะต่อไปบรอกโคลีที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วหั่นส่วนต้นออกและหั่นดอกบรอกโคลีออกได้เลยนะคะ
ก็เป็นวิธีการทำผักที่น่าทำตามนะครับ ในรูปเนี่ยในคลิปเนี่ยจะมีการใช้มีดนะครับนักเรียนนะยังเป็นเด็กอยู่ก็ยังไม่สมควรที่จะใช้มีด
หั่นไปเรื่อยๆเมื่อหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ
อย่างที่บอกครับการใช้มีดอันตรายนะครับก็ควรจะให้ผู้ปกครองทำให้
ต่อไปเห็ดหอมสดที่ล้างทำความสะอาดแล้วมาหั่นส่วนต้นออกและบั้งดอกเห็ดหอมสดให้สวยงามได้เลยนะคะ
นะครับ
ทำไปเรื่อยๆจนครบทุกดอกได้เลยค่ะเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปพักไว้ก่อนต่อไปนำข้าวโพดอ่อนมาหั่นแฉลบค่ะหั่นไปเรื่อยๆได้เลย ผักที่จะนำมาผัดเนี้ยสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะหรือเอาใจเด็กๆที่บ้านก็ได้เลยค่ะ ตามด้วยแครอท
นี่ครับ เอาไปลวกก่อน
ใส่ลงไปลวกต่อได้เลย ต้องลวกอย่าให้สุกจนเกินไปนะคะเพราะต้องเอาไปผัดต่อนั่นเอง เมื่อทุกอย่างลวกเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนได้เลยค่ะ ต่อไปตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป ตามด้วยกระเทียมโขลก ผัดกระเทียมให้หอมได้เลยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ ใส่ตามลงไปด้วยหมูสับที่เตรียมไว้ค่ะนำลงไปผัดได้เลย ผัดไปเรื่อยๆจนหมูสับของเราเริ่มสุกดีค่ะ เมื่อหมูสับสุกได้ที่ ใส่ผักที่เราลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วตามลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยเห็ดหอมสดข้าวโพดอ่อนปรุงรสกันต่อด้วยน้ำตาลทราย น้ำปลา ซอสหอยนางรม จากนั้นผัดคลุกเคล้าต่อได้เลยค่ะ ผัดคลุกเคล้าไปเรื่อยๆให้ผัดผักของเรารสชาติกลมกล่อมได้เลยล่ะ แค่นี้ก็น่าทานมากๆแล้วล่ะค่ะ
ว้าว
เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยกขึ้นเตรียมเสิร์ฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูผัดผักรวมหมูสับใครที่อยากทำตามเจวิ่งเข้าครัวมาได้เลยค่ะ อย่าลืมทำตามกันให้ได้นะคะ เมนูนี้
โอ้โหน่าทานมาก
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว และกด Subscribe ใน YouTube
จบลงไปแล้วครับสำหรับ การทำอาหารจากผัก นะครับ ก็สำหรับ EP นี้ก็จะจบลง ตรงนี้นะครับในหน่วยของเรื่องผักและผลไม้อยู่บ้านอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะครับครูเจคิดถึงทุกคนนะครับสวัสดีครับ